ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาซ้ำหมายตรงที่กบยางเราโดนดึงไปนั่นเองวันนี้เราเปลี่ยนเป็นเหยื่อตัวใหม่ตัวนี้จะเป็นกบส่ายนะทำสดๆนะ ใครที่อยากดูวิธีการทำเข้าไปดูในช่อง เค เค ดี ไอ วาย ได้นะครับผม ใครจะเข้าไปดูการทำเหยื่อตัวนี้นะก็เข้าไปดูที่ช่อง เค โอ อาร์ เอ็น นะฮะท่านผู้ชมจะมีทำอยู่นะตัวนี้เป็นเหยื่อตัวนี้เลยนะครับผมเป็นกบส่ายนะคุณผู้ชมโอเคเราไปดู action กันเลยนะวันนี้เรามาแก้แค้นนะครับผม รับจบเลยหมายเดิมครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองเลย หมายนิ่งๆนะฮะแต่ปลาไม่นิ่งนะท่านผู้ชมถ้ามีเหยื่อลงน้ำ เรามาดู action ของเขา หมายธรรมชาติครับ ดูดีๆเหมือนมีคลื่นตามมานะคุณผู้ชม มาแล้วครับ มาแล้วคุณผู้ชมมาแล้ว